แฟนปั๊บอกหักปั๊บเนี่ยชีวิตพังหมดเลย พังหมดก็คือทำอะไรคือเรียนไม่ได้บางคนเจอเคสเนี้ย ต้องหนีโรงเรียนต้อง ไม่อยากไปเรียนแล้ว จิตใจมัน memory จิตมันไม่ได้ซึ่งเราพูด memory จิตมาตลอดว่า memory จิตนี้สำคัญมันเหมือนโปรแกรม คนเรามันเหมือนกับว่าคนเรามันเหมือนก็เหมือนคอมพิวเตอร์ฮะเหมือนคอมพิวเตอร์ไหม ตรงเนี้ยคือจิตคนไอตัวซอฟต์แวร์ตัววิญญาณไม่มีอะไรแต่ตัวจิตก็คือตัวแปรมอ่ะ จิตเราจิตในพุทธศาสนาเขาจะพูดถึง108ดวงแต่ตรงนี้พูดถึงล้านล้านดวงมันจิตเป็นลงโปรแกรมลงซอฟต์แวร์ลงแอปไว้ แอปตัวนี้พังแล้ว มันไม่เอาละ เราไม่ได้เรียนไม่อยากเรียนเพราะฉะนั้นการเข้าโรงเรียนนี่สำคัญมิตินี้สำคัญมิติที่3นะครับ จบด้วยแบบ ไม่จบ จบแบบคือเรียกว่าเหมือนกับเรียนแล้ว ต้อง เขาเรียกว่าเสียเพราะความรักเสียเพราะ ติดยาเสพติดไปนะกลายเป็นคนแบบไปทางนู้น ส่วนมิติที่